สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตาวันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้เห็นได้ยินเกี่ยวกับข่าวสารประเภทคนถูกยิงถูกแทงจนตาย ทั้งๆที่มีพระเต็มคอตะกรุดเต็มเอว เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยมาก จึงเป็นต้นเหตุให้หลายต่อหลายคน ที่มีศรัทธาในพระเครื่องเครื่องรางของขลัง เริ่มเสียกำลังใจ ค่อยๆหมดศรัทธาลงไปทีละน้อย คนที่ไม่ศรัทธาอยู่เลยเป็นทุนเดิม ก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาโจมตี บางก็ว่าไม่เห็นจะวิเศษดังที่คุย บางก็ว่าหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน หลากหลายความคิด ก็เพราะมัวแต่คิด โทษพระโทษครูบาอาจารย์ เลยไม่มีเวลาที่จะมาคิดมองตัวเองว่า เราดีพอหรือยัง ที่จะอาราธนาแขวนพระเครื่องหรือเครื่องรางต่างๆที่พระสงฆ์พระเกจิอาจารย์ผู้ถือศีลบริสุทธิ์ได้ทำการสร้างปลุกเสก ให้เราท่านทั้งหลายได้นำมาบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังคำที่หลวงปู่ดู่วัดสะแก ท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเรานั้น ถ้าไม่มีพุทธังธัมมังสังฆังเป็นของดีภายใน ถึงแม้จะได้ของดีภายนอกไปแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทำอย่างไร จึงจะได้เห็นพระจริงๆ เห็นมีแต่พระปูนพระไม้พระโลหะพระรูปถ่าย ลองกลับไปคิดดู ความหมายก็คือหากเราได้พระดีหรือของดีมาแล้ว เราไม่ปฏิบัติไม่หมั่นสวดมนต์ภาวนาไม่รักษาศีล ไม่ทำตัวเราให้ดีเสียก่อน พระเครื่องหรือเครื่องรางที่ได้มา ก็จะเป็นเพียงแค่ปูนไม้โลหะธรรมดานั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีสักกี่คน ที่จะคิดเจาะลึกลงไป ถึงเบื้องหลังของสาเหตุว่า ทำไมวัตถุมงคลเหล่านั้น จึงไร้ซึ่งประสิทธิภาพ หากคิดแบบตื้นๆก็คงจะคิดว่า ของขลังเหล่านั้นไม่ขลังจริง หากคิดให้ลึกๆก็จะรู้ว่าสาเหตุที่ไม่ขลัง ก็เพราะมาจากตัวเรานั่นเอง อาจจะผิดคำครู คือการไม่ปฏิบัติ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าวไว้นั่นเอง เช่น ไม่อยู่ในศีลในธรรม ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ด่าบุพการี หรือเรียกกันง่ายๆว่า ด่าพ่อล้อแม่นั่นเอง ดังเช่นเสือปล้นโจรร้าย ฆ่าปล้นชิงทรัพย์ในยุคเก่าก่อน เหตุใดจึงหนังดี หนังเหนียว ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นสร้างกรรมชั่ว แต่ความขลังก็ยังคงอยู่ ทำไมไม่เสื่อม ก็เพราะว่าเขาไม่ผิดคำครู แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกรรม สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นกรรม จะเห็นได้ว่าเสือปล้นต่างๆ สุดท้ายก็ต้องใช้กรรม บางก็ติดคุก บางก็ชะตาขาดอายุสั้น โดนคมกระสุนตายไปในที่สุด ก็เพราะสร้างบุญมาน้อย สร้างกรรมที่ไม่ดีมากกว่ากรรมดี เมื่อถึงเวลาสิ้นบุญ พระและเทวดาที่ไหนก็คงช่วยไม่ได้ บางก็หนีหัวซุกหัวซุนไปจนแก่ ใช้ชีวิตแบบปกติสุขเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ นอนก็สะดุ้งตื่น อยู่ในความหวาดระแวง กลัวทางการจะมาจับกุม กลัวเจ้าทุกข์จะมาเอาคืน บางก็คิดกลับตัวกลับใจ โดยการบวชเป็นพระ ชดใช้กรรม สร้างประโยชน์แก่ศาสนา มีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลวงพ่อพุธ วัดป่าสาละวัน จังหวัดนครราชสีมา มีลูกศิษย์ของท่านอยู่สองคน สมมุตินามว่ายอดกับยิ่ง ทั้งสองเป็นคนใจถึง เข้าทำนองใจนักเลง เขาสองคนนับถือหลวงพ่อพุธมาก เคยมาขอพระจากท่าน ท่านก็ให้เหรียญไปคนละเหรียญ เขาก็อาราธนาแขวนคอทันที อีกไม่นาน นายยอดก็ประคองนายยิ่ง มาต่อว่าหลวงพ่อพุธเป็นการใหญ่ว่า พระรุ่นเดียวกัน รับมาพร้อมกัน แต่ทำไมเหรียญของตนขลัง แต่ของนายยิ่งไม่ขลัง เจ้ายิ่งโดนยิงทะลุไส้แตก เพราะอะไร หลวงพ่อเงียบไปในทันที ไม่ใช่เงียบในลักษณะจนมุม แต่เป็นการตรวจสอบบางอย่างโดยวิธีของท่าน สักพักท่านก็พูดเย็นๆขึ้นมาว่า เพราะเพื่อนคุณไปเปิดประตูทอง สองคนนั้นก็งง อะไรคือประตูทอง ท่านก็เลยชี้ไปที่นายยิ่ง แล้วก็เฉลยว่า ไปด่าแม่เขาเข้านะสิ นั่นแหละเปิดประตูทอง สองหนุ่มก็ร้องอ๋อด้วยความกระจ่างใจ จึงขอขมาต่อหลวงพ่อพุธ แล้วเล่าถวายต่อ เขากับนายยิ่งไปดื่มสุราในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พบกับคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้ว เลยเกิดตะลุมบอนขึ้น เขามีกันสองคน แต่พวกนั้นมาเกือบสิบ ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ถอย วาดลวดลายจนนักเลงมวยหมู่ตั้งตัวไม่ติด หนึ่งในสิบคนนั้นก็เลยชักปืนขึ้นมา แล้วกระโดดเข้ามาล็อกคอหนุ่มยอด เอาปืนกดขมับแล้วลั่นไกทันที เสียงปืนดังแฉะแฉะแฉะสามนัดยิงไม่ออก ข้างหนุ่มยิ่งด้วยความชุลมุน เลยไม่ได้ยินเสียงนกปืนสับ เห็นแต่คู่อริเอาปืนจ่อหัวเพื่อน ก็คิดว่าขู่ให้กลัวเท่านั้น จึงร้องตะโกนด่าแม่นำหน้า และพูดต่อว่า แน่จริงอย่าใช้ปืนสิวะ ไอ้คนยิงก็โมโห ใจกะจะฆ่าอยู่แล้วไม่ใช่แค่ขู่ เลยเบนกระบอกปืนไปที่คนปากเก่ง แล้วลั่นไกเสียงดังปั้ง กระสุนพุ่งทะลุท้องทันที หนุ่มยิ่งถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้น คู่อริเห็นท่าไม่ดี เลยเพ่นหนีกันไปหมด ทั้งสองจึงมีเรื่องมาต่อว่าหลวงพ่อด้วยประการฉะนี้ ก็เหรียญรุ่นเดียวกัน รับมาพร้อมกัน อันหนึ่งยิงออก อันหนึ่งยิงไม่ออก จึงแปลกใจ ดีนะที่หลวงพ่อพุธมีญาณอย่างรู้ ท่านจึงทราบความเป็นมาของคนทั้งสอง แล้วก็ตอบอธิบายให้คนทั้งสองเข้าใจ หาไม่แล้ว หลวงพ่อคงถูกให้ร้ายว่า เก่งไม่จริง หลวงพ่อพุธท่านได้เมตตาอธิบายว่า พระสงฆ์เวลาปลุกเสกพระ ท่านก็เชิญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์มาเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อไปลบหลู่คุณของท่านเหล่านั้น มันก็เท่ากับว่าเราลบหลู่ครูบาอาจารย์ของเราด้วย หากไม่ลบหลู่บุพการีหรือพ่อแม่ของตนเองและผู้อื่น ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ของคนอื่น ถ้าทำได้อย่างนี้ พระนั้นก็จะขลังจริง ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยอมตะธรรม ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ท่านได้กล่าวไว้ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีเจ้าไม่พอ จึงค่อยไปยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้า จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดก็คิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดิน ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านผู้ฟังจะได้รับสาระและความรู้จากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่อง love thailand จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปัน ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามช่อง love thailand ไว้เป็นอย่างสูง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สวัสดีครับ